ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับจากการที่ทางสำนักงานปภมีการประกาศพร่องน้ำของอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาเนื่องมาจากพระราชดำริในส่วนของทางเขื่อนเองจะมีแผนในการบริหารจัดการน้ำอย่างไรวันนี้เราจะไปพูดคุยกันกับคุณวิเชียรเหลืองอ่อนนะครับท่านผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานฤบดินทรจินดานะครับท่านอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านพิธีกรและก็ผู้รับชมทางบ้านนะครับครับผมสวัสดีครับ
เอ่อ ครับ จากการที่ทางด้านของปภปราจีนบุรีมีการแจ้งเตือนนะครับในเรื่องของการปล่อยน้ำจากทางเขื่อนนฤบดินทรจินดาเนี่ยนะฮะจะมีแผนการบริหารจัดการน้ำอย่างไรครับ
ครับก็ต้องเรียนว่าอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดานะครับก็เป็นอ่างในเก็บน้ำในโครงการห้วยสมงนฤบดินทรดำรินะครับก็เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับมีความจุสองร้อยเก้าสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็เพื่อประโยชน์ด้วยกันหกด้านด้วยกันนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแหล่งน้ำสำหรับพื้นที่ชลประทานในเรื่องของบรรเทาอุทกภัยในเรื่องของเพื่อการอุปโภคบริโภคในเรื่องของการรักษาระบบนิเวศในเรื่องของการสร้างความชุ่มชื้นให้ผืนป่าแล้วก็ในเรื่องของแหล่งประมงน้ำจืดนะครับก็ปัจจุบันนี้อ่างเก็บน้ำมีปริมาณน้ำอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหรือประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของความจุนะครับ
ครับ
ซึ่ง ปริมาณน้ำในขณะนี้เนี่ยจะอยู่เกินเก็บระดับเกินปริมาณเก็บกักสูงสุด อยู่ที่ เกือบสองล้านลูกบาศก์เมตรนะครับทั้งนี้ โครงการเองก็มีแผนการบริหารจัดการน้ำเพื่อควบคุมปริมาณน้ำในอ่างให้อยู่ในเกณฑ์ที่จะสามารถรองรับ น้ำฝนที่จะตกลงแล้วก็มีน้ำไหลลงอ่างมากในช่วงของเดือนกันยาแล้วก็จะถึงต้นเดือนตุลานะครับ
ครับ
ทางเราก็มีแผนการระบายน้ำ โดยเฉลี่ยนะครับก็จะอยู่ในเกณฑ์วันละประมาณหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ครับ
โดยเรามีแผนการระบายน้ำตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาเป็นต้นไปนะครับซึ่งต้องเรียนว่าปริมาณน้ำ ขนาดหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับ
ฮะ
ถ้าคิดเป็นสัดส่วนแล้วเนี่ย คิดเป็นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำที่ไหลผ่านบริเวณต้นน้ำปราจีนบุรีในเขตอำเภอกบินทร์บุรีนะครับซึ่งปริมาณน้ำที่เราระบายตรงนี้นะครับ
อืม
จะไม่มีผลกระทบต่อพื้นที่ด้านท้ายน้ำแต่อย่างไรนะครับก็เมื่อวานนี้ก็ได้เรียนประสานกับทางท่านบพจังหวัดปราจีนบุรีแล้วว่าปริมาณน้ำตรงนี้เนี่ย
ครับ
เทียบเทียบสัดส่วนแล้วปริมาณเพียงเล็กน้อยนะครับแล้วก็เป็นแผนบริหารจัดการน้ำปกติของอ่างนะครับเพื่อให้อ่างอยู่ในสภาพที่ สามารถรองรับน้ำปริมาณน้ำที่จะมากได้นะครับ
ครับก็คือเป็นการระบายน้ำตามปกติเพื่อที่จะรอรับในช่วงของการฝนตกที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้ใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
ครับแล้วก็มีการคาดการณ์ไหมครับว่าปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมานะครับมากน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อปริมาณน้ำเอ่อของที่ในพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรีโดยเฉพาะในเขตอำเภอนาดีบริเวณอ่างเนี่ยนะครับก็ฝนจะตกมากในช่วงของต้นเดือนกันยาเป็นต้นไปจนถึงต้นเดือนตุลาครับ
ฮะ ครับ
ก็จะมีเวลาอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบถึงสี่สิบวันที่จะมีปริมาณน้ำตกปริมาณฝนตกมากในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ฮะ อ๋อแต่ก็เพื่อความสบายใจของชาวบ้านอีกครั้งหนึ่งแน่นอนว่าปริมาณน้ำที่มีการระบายออกไปเนี่ยมันจะไม่ส่งผลกระทบเอ่อไปไม่มีการไปเอ่อท่วมไปอะไรแน่นอน
ครับก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าปริมาณน้ำที่เราระบายเนี่ยประมาณหนึ่งล้านเนี่ยหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเนี่ยเอ่อถ้าเทียบเป็นสัดส่วนแล้วแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของน้ำที่ไหลอยู่ในแม่น้ำปราจีนบุรีเวลานี้นะครับ
ครับครับทีนี้ทางด้านของเขื่อนเองเนี่ยมีความกังวลใจในด้านอื่นๆไหมครับเออมันจะท่วมมันจะแล้งอะไรยังไงหลังจากนี้ครับ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของกรมชลประทานเองเนี่ยนะครับวันนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่เก้านะครับก็ลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์น้ำนะครับเพื่อเอ่อประเมินประเมินสถานการณ์นะครับแต่ว่าเอ่อจากการตรวจติดตามแล้วเนี่ยสถานการณ์น้ำในพื้นที่ปราจีนบุรีโดยเฉพาะในความรับผิดชอบของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาและฤดูทจินดาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ
ครับครับทีนี้อยากให้สรุปทิ้งท้ายนิดนึงครับว่าการบริหารจัดการน้ำการพร่องน้ำระบายน้ำของทางเขื่อนนฤบดินทรจินดาหลังจากนี้โดยเฉพาะในช่วงของฤดูฝนหน้าฝนที่จะมีฝนตกลงมาเพิ่มเติมด้วยเนี่ยจะสามารถบริหารจัดการได้ดีชาวบ้านก็จะไม่ประสบกับเอ่อเรียกว่าปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งหลังจากนี้ครับ
ครับ ตอนนี้เองเนี่ย ทางเราเองเนี่ยก็ติดตามสถานการณ์จากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดนะครับประเมินว่ามีจะมีพายุเข้าในพื้นที่หรือไม่นะครับในเรื่องของการพร่องน้ำในเรื่องของ
ครับ
การประชาสัมพันธ์ให้กับพื้นที่ด้านท้ายน้ำไม่ว่าจะเป็นในส่วนของส่วนราชการเองแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ตามแนวลำคลองตามแนวแม่น้ำปราจีนบุรีเนี่ยเรามีการแจ้งประชาสัมพันธ์อย่างทั่วถึงครับแล้วก็
ครับ
ประเมินสถานการณ์ ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยอย่างใกล้ชิดนะครับผม
ครับครับวันนี้ตรวจสอบเท่านี้ก่อนนะครับผอ.ครับ
ครับผม
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับนั่นก็
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
คือผอ.วิเชียรเหลืองอ่อนนะครับท่านผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานฤบดินทรจินดานะครับท่านก็ให้ข้อมูลนะ
ค่ะ